ลูกนี้ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วคาไปอีกหนึ่งใบครับกลับมาหกเมตรห้าสิบครับ ไม่ได้ขยับอะไรไกลจากเดิมเท่าไหร่แล้วครับทุกคน สวัสดีคนดูกับสามร้อยท่านด้วยครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครเข้ามาแล้วนะครับ แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับลูกนี้ครับการท่าเรือเปิดเกมมาโอ้โหขึ้นมาคุมโซนได้สวยเลยครับ อาร์ตพิจิตรไม่ขึ้นแล้วครับตีไล่อย่างเดียวครับ ต้องการจะปิดเกมให้เร็วที่สุดครับแจ็คเชียงรายครับ ลูกนี้เข้าวงมาครับ ตีรับหนึ่งแต่ต้องติดยกขึ้นมาลูกนี้สะกิดออกไปแล้วได้แต้มหรือเปล่าครับ โอ้โหออกทั้งคู่ครับ ส่งน้องยุ้ยไปวางครับ น้องยุ้ยสุพรรณบุรีครับจะขึ้นไปวางโซนอยู่ตรงไหนครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาครับ ลูกนี้คุมโซนได้สวยครับอยู่ห่างจากเป้าประมาณเมตรนิดๆครับ เอาครับทางด้านของการท่าเรือครับ ไม่ได้บุกบูอะไรเท่าไหร่ครับส่งทางด้านของน้องพัดนครปฐมมาวางโซนครับ ลูกนี้ฮาร์ปขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ อีกฝั่งรับอีกฝั่งหนึ่งตั้งรับแบบเน้นเหนียวครับอีกฝั่งหนึ่งตีบุกแบบจู่โจมครับ ดูครับแจ็คเชียงรายครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วคาไปอีกหนึ่งใบครับโอ้โหไม่ออกนะครับทุกคนวงไว้ครับดูครับ แจ็คเชียงรายครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับคารับสองครับ เอาครับทางด้านนครปฐมก็ไม่ได้ตกใจอะไรครับส่งทางด้านน้องพัดขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกแล้วเปลี่ยนไปอีกหนึ่งใบครับตีได้ตีไปครับผมขึ้นได้พี่อยากตีก็ตีไปครับ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับ ดูครับลูกนี้แจ็คเชียงรายเข้าวงมาจะตีอีกหนึ่งใบตีโดนรับสองติดรับสามลูกนี้ตีสกิดรับสองแต้มในสนามไปครับ โอ้โหสกิดแต่ลูกมันแรงครับดูครับ ยกขึ้นมานี่ครับ เอาครับทางด้านของการท่าเรือครับ อยู่ในมือน้องปักสามใบครับ จะขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับ ลูกนี้ไม่ถึงครับโอ้โหงานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วครับน้องปักครับ ลูกพอดีคำน้องยุ้ยครับถ้าน้องยุ้ย <coughs> ตีโดนหมด แล้วติดนี่จบเลยครับ มาดูครับว่า นี่ครับตีอยู่แล้วครับระยะนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ถ้าตีครบติด หมดทุกใบนี้เกมครับ ต้องมาดูลูกนี้ก่อนครับว่าจะเป็นยังไงครับ แล้วน้องยุ้ยลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วผิดครับเอาแล้วครับไม่เกมแล้วครับ น่าจะตีซ้ำอีกหนึ่งใบครับ ตีเพื่อให้น้องปักเข้าทำแต้มเอาครับ คือไม่เล่นเกมรับเลยครับอาร์ตพิจิตรมาครั้งนี้ครับบุกอย่างเดียวครับ น้องยุ้ยสุพรรณยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วคาไปนะครับลูกนี้ครับโอ้โหถ้าเกิดว่าคาลูกแรกนะครับผมบอกเลยสร้างความลำบากใจให้กับการท่าเรืออย่างแน่นอนครับ โอ้โห ดีนะครับลูก แรกที่น้องยุ้ยตีตีผิดครับถ้าตีติดแบบนี้นะครับ โอกาสเกมสูงแน่นอนครับน้องปักลูกนี้ช่วยขึ้นมาครับกี่คะแนนครับน่าจะได้แต้มเดียวครับ ได้หรือเปล่าครับทุกคน ถึงหรือเปล่าครับแต่มองมุมนี้น่าจะได้หนึ่งนะครับ โอ้โหถ้าไม่ได้แล้วเสียแต้มในงานงอกครับ วัดแล้วครับ สวัสดีคนดูหกร้อยกว่าท่านด้วยครับ ช่วงนี้รอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วครับ มันทุกคู่ครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับมันแน่นอนครับหลังจากนี้ไปครับ รอบลึกแล้วครับ เอาครับสกอร์เป็นยังไงครับโอ้โห ไม่ได้แต้มครับการท่าเรือครับ เสียแต้มให้กับอาร์ตพิจิตรไปอีกหนึ่งแต้มครับสกอร์เลื่อนเป็นเก้าต่อหนึ่งครับ